Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ครับวันนี้มาพบกับเวฟ125นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มลงมือแล้วครับ ก็คือเราจะถอดชุดหัวออกนะครับ เราก็ตัดตัวไอ เป็นเบรกหน้าที่เป็นชุดดำออก เราจะใส่ดิสมาออกแล้ว นะครับลามมานะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น กระบอกโช้คหน้าสำหรับใส่ดิสนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับโอ้ย ล้อเราก็ขึ้นละ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ ส่วนตัวรถก็จะแห้งๆแบบนี้แหละครับ สกปรกสกปรกหน่อยยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับล้อหลังก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ โช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน นะ เดี๋ยวเรามา รอดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหน ครับตอนนี้ก็ทำการเซาะหลูใส่ปั๊มบนนะครับ จะทำใส่ปั๊มดิสเบรกครับนี่ เจาะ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 แต่งๆนะครับนี่ วับวับวับ ครับนี่คือรูปทรงของปั๊มบน RCB Racing Boy ครับ ก่อนประกอบเข้าไปครับ ตอนนี้ก็เดินสายเข้าไปแล้วนะฮะ เดินสายลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานนะฮะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเจียบูทนะครับ เจียน็อตอะไรสักอย่างครับ ส่วนของโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คที่มีกระปุกแก๊ส เราก็ต้องทำหลบนะครับ โดยชิ้นส่วนเนี่ยฮะ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะต้องทำการตัดทำการแต่งออกสักหน่อยนึง เพื่อทำให้ตัวโช้คตัวนี้ ประจำการแทนของเดิมเข้าไปนะ ถ้าเราดูนะครับนี่ครับ ชิ้นดำตรงนี้นะครับ ที่เราถ่ายให้ดูสักครู่นะฮะ มันต้องทำการตัดออกสักหน่อยนึง และส่วนแฟริ่งที่ครอบไว้ตรงนี้ ก็น่าจะทำการตัดแต่งนะครับ เพราะว่าส่วนของสปริงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีส่วนของกระปุกตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับกำลังจะใส่โช้คครับ ก็ทำการตัด พลาสติกส่วนบังโคลนนะครับนี่จะให้แหว่งรับกับกระปุกแก๊สนั่นเอง เพราะว่าโช้คตัวนี้มันไม่ตรงรุ่นแน่นอนครับ งานแปลงก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ต้องอาศัยความประณีตในการแปลง หลังจากทำการติดตั้งเข้าไปครับ ปัญหาก็คือเลยครับ ตัวสปริงฮะสปริงข้างล่างกับตัวโซ่ครับอยู่มันใกล้กันมาก ครับ ตอนนี้เราลองน็อตนะครับ นี่เราลองแล้วข้างในนะครับ ก็แหม นี่แหละปัญหาเราต้องแก้ไขต่อครับ เพราะว่าน็อตตัวผู้ที่มันรับโช้คเนี่ยมันสั้นนะครับ นี่เอาค่อยๆทำเดี๋ยว มาดูกันครับว่า แก้เสร็จจะเป็นยังไงครับ ทีนี้เราก็ทำการใส่บังโซ่เข้าไปนะครับ ตัวเวฟ 125R ตัวนี้นะครับ เป็นตัว R ใหญ่นะครับ บังโซ่ซีก นะครับ ก็ บังโซ่นี้เราได้ เจียอะไรออกไหมครับช่าง โอ้ได้ตัดอยู่นะครับ เพราะว่า บังโซ่ทรงนี้มันรับกับโช้คเดิมนะครับ โช้คตัวนี้มันสปริงใหญ่มันก็ต้อง ได้จัดได้ตัดได้เจียออกนะครับมันทีนี้มาดูที่แฟริ่งตรงนี้ครับ เราก็ทำการตัดนะครับ เราได้ตัดไหมครับช่างแฟริ่งบนเนี่ย โอ้ไม่ได้ตัดนะครับ ตรงนี้ก็รับกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่แต่ก็รับกันได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับคิดว่าจะได้ตัดก็ไม่ได้ตัด สรุปว่า แฟริ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ ได้แต่งเฉพาะไอ้ชิ้นดำตัวนั้นแหละ เอามาดูอีกฝั่งครับฝั่งขวานะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ฝั่งนี้มันจะยากเฉพาะฝั่งที่เป็นบังโซ่แหละ มันต้องได้ตัดได้แต่งเยอะหน่อยตอนนั้นนี่ครับ ผมก็ว่าอยู่ตรงนี้เนียนๆ แฟริ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็เรียบๆ smooth เนียนๆอยู่ สำหรับโช้คตัวนี้ ใส่แล้วก็ รอขึ้น 10% ครับ โหหน้าตามุ่งมั่นครับช่างตอนนี้กำลังวัดระดับโช้คหน้านะครับ แกนว่าจะยุบเท่าไหร่ดี ว่าจะเอาขึ้นเท่าไหร่ดี วัดด้วยเวอร์เนียคาลิปเปอร์ดูแล้วก็ เราจะไม่ตัดนะครับ แต่เราจะไม่ตัดแกนแล้วเราจะตัดบังโคลนครับ เราจะทำหัว บังโคลนให้มันโผล่นะครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ไอ้ยาโชคลวงอ่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ทำการ เนี่ยครับโหลดประมาณนี้แหละ น่าจะนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนะครับผมประมาณ ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะฮะ ใช้เวอร์เนียวัดอย่างดี ครับเพราะว่าโช้คหลังมันต่ำนะช่างเนาะ เราก็ทำการโหลดโช้คหน้าหน่อยปกติรถหน้ามันจะไม่สูงนะเพราะว่ามันไม่ใช่ chopper เนาะ นะท้ายมันต้องสูงหน่อยๆล่ะ ว่าสันว่า เอา ก่อนใส่ก็สอดเพลาดูว่ามันสอดเพลาได้หรือเปล่าสอดเพลาได้ยังมาตรงครับ ตรงเสร็จก็ จัดเลยครับ แน่นๆ ก็ทำการตัด ส่วนบังโคลนบนนะครับ ให้แกนโช้คเนี่ยมันลอดผ่านไปได้นะครับ จะทำให้หน้ามันต่ำลงสักหน่อยนึงก็ยังดี สั่งก็จัดให้ครับ เราก็ตัด ตรงแฟริ่งหัวตรงนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ มันจะรับกับแกนโช้คได้สวยนะครับดู สวยจริงๆครับ สวยตรงไหนไม่รู้ครับแต่ผมว่าสวยอะครับ บางโคนนี้มันก็เป็นบางโคนที่ ผ่านการใช้งานมานานมันก็จะมีรอยแตกรอยร้าวบ้างนะครับมันก็พอตัดพอเจีย พอดีร้านเราก็ไม่ได้มีเครื่องมือแต่งให้มันเนียนสวยนะครับ ใช้เครื่องเจียนี่แหละจวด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  ทีนี้เราก็จะใส่บังโคลนเข้าไปแล้วครับ ยึดให้มันแน่นเลยทีนี้ ตอนนี้ก็จะ ใส่ ชุดสายเบรกยึดสายเบรก
Won't you call me when you get there?
และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเวฟ125 ครับ แต่งไปแล้วเรียบร้อยอะไรเบาๆครับ